สวัสดีค่ะ แฟนเพจพูดอังกฤษได้ไม่ต้องไปเมืองนอก ไลฟ์นี้นะคะครูแบมจะมาพูดเรื่องเรียนภาษามาหลายที่แล้วค่ะ แต่ก็วนๆอยู่กับที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างไม่ไปไหนสักทีสื่อสารไม่ได้สักที มีแฟนเพจส่งเข้ามาถามนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเห็นคลิปลูกศิษย์ครูพูดภาษาอังกฤษ อ่ะก็เลยมีคำถามนี้ว่า ทำไมตัวเองเรียนมาเยอะเรียนมาหลายที่แบบพยายามเรียนมาแล้วมันมันยังพูดไม่ได้มันวนอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บอ่ะพูดเลยละกันวันนี้ไม่ได้นัดนะคะเออสิ่งที่จะพูดวันนี้อาจจะขัดใจใครบ้างนะหรือว่าอาจจะไปกระทบใครบ้างแต่ว่ามันเป็นความจริงนะคะครูแบมอันนี้ครูแบมพูดตามประสบการณ์ตัวเองเลยนะคือประสบการณ์ตัวเองนะคำว่าประสบการณ์ครูก็จะไม่ไปตรงกับคนอื่นอยู่แล้วนะคะคือถ้าเกิดใครฟังแล้วเข้าใจได้ก็เข้าใจแต่ถ้าฟังแล้วเข้าใจไม่ได้ก็ก็ช่วยไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเล่าเล่าอย่างนี้แล้วกันนักเรียนคือคนที่บอกว่าเรียนมาหลายที่เรียนมาหลายที่แต่มันเหมือนวนๆอยู่แบบเดิมอะวนๆอยู่แบบเดิมคือเจอเรื่องเดิมๆใช่ไหมเจอเรื่องเดิมๆใช่ไหมปัญหาเนี้ยเกิดมาจากการที่ผู้สอนน่ะพยายามที่จะอธิบายบางอย่างให้นักเรียนเข้าใจในรายละเอียดมากเกินไปเอาอย่างนี้เลยนะนักเรียนพูดกันแบบพูดกันแบบจริงๆเลยนะเอ่อตามประสบการณ์ครูอ่ะเราสอนภาษามาเราสอนแบบโฟกัสให้คนพูดได้เอาอย่างนี้คำว่าเรียนมาหลายที่เรียนหลายครูเรียนหลายสถาบันนะนักเรียนคำว่าสอนภาษาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเนื้อข้างในมันจะเหมือนกันเพราะโฟกัสของครูแต่ละคนไม่เหมือนกันตามประสบการณ์ครูนะคะถ้าเราจะโฟกัสให้คนเรียนอะสื่อสารได้จริงพูดได้จริงรายละเอียดบางอย่างไม่ควรเรียนเรื่องไหนก็ตามที่แบบเป็นรายละเอียดที่อธิบายไปอ่ะเขาก็เอาไปใช้ไม่ได้อยู่ดีอธิบายไปมันก็จะยิ่งงงอ่ะยิ่งอธิบายไปมันก็จะยิ่งแบบเหมือนมีตัวเลือกเยอะจังเลยในหัวเอ๊ะมันจะใช้ตัวไหนดีแบบงงไปหมดแล้วก็เอาไปใช้ไม่เป็นอ่ะไอ้เรื่องเนี้ยคนเรียนไม่ควรเรียนเพราะอะไรรู้ว่าตามประสบการณ์นะบางอย่างอ่ะในภาษา การที่คนคนหนึ่งจะเลือกพูดออกมาได้อะค่ะ เลือกใช้ประโยคออกมาได้ถูกต้อง มันไม่ได้มาจากการที่ครูอธิบายให้เข้าใจ แต่มันมาจากการที่คนเรียนอะจะต้องมีประสบการณ์กับภาษานั้น มีประสบการณ์คือเห็นเยอะๆ คือเห็นมาเยอะอะ เห็นจนแบบ เห็นจนชินอะ เห็นจนชินจนรู้ว่าเออ ถ้าจะพูดอย่างเงี้ย มันก็ใช้คำเนี้ย ใช้ประมาณนี้ แต่ถ้าไปได้ยินเขาใช้คำอีกแบบนึงมันจะแปลกๆ อะไรเงี้ย คือมัน มัน มัน การเรียนบางอย่างมันต้องเกิดจากการที่คนเรียนมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง ให้มากพอ เห็นจนมากพอแล้วจะรู้ไปเองว่า เออ มันเป็นคำนี้ โดยไม่ต้องมีทฤษฎีมารองรับว่า อ๋อ ที่เลือกใช้คำนี้เพราะแบบนี้ ที่ใช้คำนี้เพราะแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย นักเรียนนึกออกปะ ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆนะ เอา เอาง่ายๆที่สุดนะ อย่างเช่น สมมติว่า สมมุติเราจะสอนแค่คำว่า I'm fine น่ะ I'm fine กับ I fine อย่างเงี้ย สมมติว่าคนที่เรียนแต่ทฤษฎี นัก นักเรียน นักเรียนว่าครูพูดอันไหนถูกอะ I'm fine thank you กับ I fine thank you นักเรียนว่าครูพูดอันไหนถูก ถูกก็คือแบบที่ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเขาใช้กันอะ I'm fine กับ I fine คนไทยส่วนมากจะรู้อยู่ละ ไหนพิมพ์มาบอกครูหน่อยดิ I'm fine หรือ I fine แบบหนึ่งหรือแบบสองอะ อันไหนถูก ถามตัวเอง อ่ะ ลืมเปิด คอมเมนต์ ดู แป๊บหนึ่งนะคะ I'm fine นะ อ้าว อ่านแล้วเรียกว่า I'm fine โอเค มาละ คอมเมนต์ โอเค อ่ะ เอา เอาแค่คำเนี้ย รู้ได้ไงว่าแบบแรกถูก รู้ได้ไงว่า I'm fine ถูก รู้ได้ไงว่า I fine ไม่ถูก รู้ได้ไง ตอบตัวเองอะ พิมพ์มาก็ได้ ตอบตัวเองว่ารู้ได้ไง รู้เพราะได้ยินจนชิน หรือรู้เพราะคำว่า fine เป็นคำ adjective ก็เลยต้องเป็น I am นักเรียนรู้ได้ยังไง ลองถามสัญชาตญาณตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ครูบอกว่า บางอย่าง <coughs> สักครู่นะคะ ในภาษาอังกฤษอะ บางอย่างอะ ไม่ต้องไปสอนแบบ คือเขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องไปสอนรายละเอียดเพื่อให้มันจำอะไร นึกออกไหมอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยนักเรียนคอมเมนต์มาฝรั่งใช้บ่อยเขาพูดกันได้ยินบ่อยได้เห็นบ่อย <laughs> ถูกป่ะถูกป่ะอันนี้เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนักเรียนนึกออกป่ะแล้วก็มี อีกมากมายอีกก็คือในภาษาอังกฤษอ่ะจริงๆสิ่งที่คุณควรจะเรียนรู้ภาษาเขาอ่ะก็คือการที่ได้ยินบ่อยได้เห็นบ่อยเนี่ยทุกคนที่ตอบคอมเมนต์มาก็เพราะอะไรเพราะมีประสบการณ์ไงเลยรู้ว่าเขาใช้ยังไงถูกอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ แต่พอ อย่างคน หลายๆคนที่ส่งเข้ามาว่าเรียนแล้วมันวนอยู่ที่เดิมอ่ะเป็นเพราะว่าไอ้บทเรียนที่คุณเจอหรือคนสอนที่คุณเจออันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ว่ามันคือมันคือปัญหานี้จริงๆอ่ะ เขาพยายามทำให้คุณเข้าใจอย่างเดียวไงว่าคำว่า fine มันคือ adjective มันคือ adjective ค่ะนักเรียนมันก็เลยต้องมี am ข้างหน้า I am เป็นมาเป็นกริยาของประโยคถ้าคุณเจอแค่นี้คุณก็จะต้องแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่า เอาแต่ความเข้าใจเอาแต่ความเข้าใจอ่ะ แต่สุดท้ายอ่ะคุณจะเอาความเข้าใจนั้นไปใช้กับทุกอย่างในภาษาไม่ได้อ่ะ มันก็เลยเหมือนวนอยู่ที่เดิมอ่ะพอคุณเรียนที่เนี่ยปุ๊บคุณรู้สึกเออมันก็เข้าใจมาระดับนึงเออเออประมาณนึงคุณเปลี่ยนที่เรียนแล้วถ้าคุณยังเจอแบบการสอนแบบเดิมอีกอ่ะ ไม่มีตัวอย่างประโยคไม่ได้เห็นไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเลยมัวแต่มาแบบอยู่อย่างเงี้ย คุณก็จะวนอยู่ที่เดิมไงนึกออกไหมแล้วคุณก็จะสื่อสารไม่ได้สักทีอ่ะเพราะฉะนั้นนะ อยากจบปัญหา วิธีการเรียนอ่ะ อันนี้มันมันไม่ได้อยู่ที่ตัวคนเรียนอ่ะมันอยู่ที่ตัวคนสอนนะนะถ้าเกิดปัญหานักเรียนมาแบบเนี้ยมันอยู่ที่คนสอนว่า เขาเรียกว่าศิลปะในการสอนภาษามันไม่ใช่ว่าจะต้องสอนให้นักเรียนรู้เยอะที่สุดหมายถึงว่ารู้รายละเอียดเยอะที่สุดนะไม่ใช่ ยิ่งรายละเอียดใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้งงมากเท่านั้นนะคะ เออ มันมันจะมีศิลปะในการสอนภาษาก็คือ มันต้องเป็นการแบ่งรับแบ่งสู้บางอย่างอยากจะอธิบายแต่ไม่อธิบายดีกว่าว่ะเดี๋ยวงงเดี๋ยวนักเรียนงงแล้วไปพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี มันต้องมีจุดเนี้ยนักเรียนอันนี้อันนี้พูดตามประสบการณ์นะ นึกออกปะ แต่ว่าส่วนมากไม่ไม่รู้ส่วนมากหรือเปล่าแต่ว่าถ้านักเรียนมีประสบการณ์มาแบบเนี้ยแสดงว่านักเรียนไปเจอการเรียนภาษาที่มันต้องใส่รายละเอียดอะแบบประมาณว่าคนสอนมีเป้าหมายเพื่อจะสอนอะสอนเพื่อจะสอนนักเรียนนึกออกว่าแต่ไม่ได้คำนึงว่าไอ้คนจะเอาไปพูดอะมันจะไปพูดได้ไหมถ้าเกิดรู้รายละเอียดตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปนะ การเรียนภาษาอยากสื่อสารได้อะ มันจะต้องใช้ การเห็นเยอะๆ มีประสบการณ์เยอะๆ แล้วก็จำมาใช้แบบ แต่การจำในระยะแรกของการเริ่มเห็นภาษา มันจะจำไม่ได้สมบูรณ์หรอก เห็นครั้งแรกอาจจะไม่พูด I'm fine อาจจะพูด I fine อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันเห็นบ่อยๆ มากพอ มันจะ I'm fine เข้ามาโดยอัตโนมัติเหมือนแบบ I fine เริ่มแปลกสำหรับเราเพราะไม่เคยได้ยินอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกับประโยคอื่นกับ บริบทอื่นๆ ประโยคอื่นๆ ก็เหมือนกันน่ะ อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ อย่างอย่างเช่น I'm exciting อย่างเงี้ย I'm exciting ถ้าต้องคิดเองตามรายละเอียดที่ถูกสอนมา เราก็จะรู้สึกว่า I'm exciting ฉันกำลังตื่นเต้น เพราะมันมีการเติม ing อะไรเงี้ย แต่ถ้า แต่จริงๆ อันเนี้ยไม่พูดเขาไม่พูดกัน เขาจะพูด I'm excited I'm excited อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเราได้ยินเข้าหูมากพอ เห็นบ่อยพอแบบ เราก็จะเริ่มรู้สึกแปลกกับ I'm exciting เพราะเราไม่เคยได้ยิน นึกออกว่า เออ แต่ถ้าเราตัดไปมัวโฟกัสว่า exciting มันเป็น คำบอกคุณศัพท์บอกลักษณะ excited มันเป็นคุณศัพท์บอก ความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะออกมาเป็นคำพูดไม่ได้สักทีอ่ะ คือแน่นอนแหละไอ้ไอ้รายละเอียดแบบเนี้ยเอออาจจะต้องรู้ไว้บ้าง แต่ต้องไม่เอามันนำ นำรูปประโยคที่จริงแบบที่ต้องได้เห็นได้ยินอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้การเรียนอ่ะมันควรจะเป็นการ เห็นประโยคก่อน แต่ถ้าอยากคนสอนอยากอธิบายค่อยอธิบายแบบจิ้มจิ้มไปทีละนิดทีละหน่อย จิ้มจิ้มอ่ะแค่จิ้มจิ้มเพื่อให้นักเรียนแบบ สบายใจมีความเข้าใจเพื่อความสบายใจอ่ะ แต่ถ้าคอร์สเรียนหรือบทเรียนที่คุณเจออ่ะเขาเอาการอธิบาย ไม่จิ้มว่ะ แต่เอาอธิบายนำอย่างเดียวอ่ะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นประโยค ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้เห็น ไม่มีสถานการณ์ให้ดูอ่ะ คุณก็จะวนอยู่ที่เดิมอะค่ะ เพราะคุณจะสื่อสารไม่ได้อ่ะ ก็กลับไปที่เรื่อง I fine กับ I'm fine เมื่อกี้นะ ถ้าเกิดใครเข้าไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนเอานะ สรุปก็ เรียนมาหลายหลายที่แล้ววนอยู่กับที่ <laughs> เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง สาเหตุบอกไปแล้วก็มันเป็นเพราะแบบเนี้ย อืม คุณต้องเริ่มเรียนอะไรที่มัน ได้ใช้จริงสักครั้งสองครั้งแล้วคุณจะรู้เองว่า อ๋อ อันนี้แหละ มันจะทำให้เราพูดได้เว้ย ประมาณนี้ค่ะนักเรียน ถ้าถามครูนะ ถ้าถ้าเป็นของครูนะ อยากลองอ่ะ อยากลอง ก็ลองสมัครสมาชิกรายเดือนเอา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทสำหรับคนอยากลองนะ เนี่ย มีคนที่ทักเข้ามาอยากเรียนคอร์สแหละ แต่แบบเรียนมาเยอะแต่ไม่แบบไม่ชัวร์ไม่มั่นใจมากเพราะเจอมาทุกที่ก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย คุณลองแค่สมาชิกรายเดือนหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท วิธีสมัครถามเข้ามาในเพจได้นะคะ หรือหรือในเพจเนี้ยเวลาเราเห็นปุ่มสมัครสมาชิกเรากดได้เลย มันก็จะมีให้ชำระเงินหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะ คุณลองเข้ามาเรียน แล้วคุณจะรู้ว่าไอเรียนแบบที่มัน มันเอาไปใช้จริงแบบเห็นรูปประโยคเลย ไม่ต้องมาเอาความเข้าใจนำอ่ะ มันเป็นยังไง นะคะ อันนี้อันนี้นักเรียนที่เพิ่งแบบ เพิ่งเจอกันนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวครูเอาตัวอย่างให้ดูแล้วกัน อ่า รู้แหละว่าอยากเรียนแต่กลัวเจ็บตัว กลัวเจ็บว่าแบบเจอมาเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าถ้าคุณเป็นแบบนั้นนะ นะคะ คุณสมัครสมาชิกรายเดือนเอาสมาชิกรายเดือนก็คือเวลาเข้าเข้าเพจอะค่ะหน้าเพจคุณในนี่เลย คุณคุณกดคำว่าสมัครสมาชิกจากหน้าเพจได้เลยค่ะ เนี่ยมันปุ่มตรงเนี้ยมันจะเป็นปุ่มสมัครสมาชิกนะถ้าคนยังไม่เป็นสมาชิกคุณกดเข้าไปมันก็จะมีให้ชำระเงินอะไรทำไม่เป็นก็ลองถามทีมงานครูนะคะทักบนเพจได้เลย คนที่สมัครแล้วเนี่ย ตอนนี้มันมีบทเรียนให้คุณได้เริ่มเรียนแล้วแหละ เอออยากเรียนอยากรู้เข้าไปเรียนเลยสมัครแล้วเนี่ยกดเข้ามาปุ่มเนี้ย มันจะไปหน้าเฉพาะสมาชิกเห็นบทเรียนนะคุณไปลองเรียนตั้งแต่ไลฟ์เนี่ย ครูแบมเพิ่งเพิ่งสอนไปเมื่อวันอังคารคุณไปเลิกลองเรียนเอาแค่ไลฟ์เนี่ยไลฟ์เดียวนะแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่า เรียนให้มันไปข้างหน้าแล้วให้มันเอาไปใช้ได้จริงอ่ะมันเป็นยังไงคือครูไม่สามารถอธิบายแบบเป็นรายละเอียดให้ได้คุณต้องไปเจอด้วยตัวเองอ่ะ มีนักเรียนที่เพิ่งสมัครคือแบบ ไม่เคยเรียนกับครูแล้วสมัครสมาชิกแล้วเคยถามครูมาก่อนว่า เราต้องมีแผนในการเรียนภาษายังไงแบบเป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ย ครูบอกตอบไม่ได้อ่ะไปลองไปลองสักครั้งหนึ่งอ่ะ หลังจากนั้นเขารู้เลยว่าเขาต้องทำไงกับตัวเองนะคะเนี่ยคุณไปลองนะ เนี่ยไล่เนี่ย ไล่นะ เนี่ยมีบทเรียนให้เรื่อยๆนะคะก็รายเดือนก็จะเป็นแบบอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีคลาสไวยากรณ์ที่คุณเคยเรียนหรือเรียนที่อื่นมาแล้วงงอ่ะเดี๋ยวครูคุณลองมาเรียนวันนี้สองทุ่ม ไลฟ์สองทุ่มสำหรับสมาชิกนะเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่า เรียนแบบเรียนที่มันเอาไปใช้อ่ะ มันเป็นยังไง มันไม่ต้องมีรายละเอียดแต่มันต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะประมาณนี้ค่ะตอบเรื่องนี้นะ น่าจะตอบน่าจะได้คำตอบแล้วแหละ สรุป ถ้าคุณเจอคนสอนแบบ เอาแต่รายละเอียดเอาแต่ความเข้าใจคุณก็จะวนอยู่กับที่แหละเพราะว่าภาษามันไม่ได้มาจากรายละเอียดหรือความเข้าใจ ส่วนมากเลยแหละมันมาจากการเห็นเขาใช้เยอะๆถ้าเขาเตรียมอะไรสำเร็จรูปมาให้คุณได้เห็นได้ฝึกอะไรอ่ะอย่างเงี้ยคุณจะไปข้างหน้าแต่ถ้าเขาเตรียมรายละเอียดมาสอนคุณให้เข้าใจคุณจะอยู่กับที่นะคะแค่นั้นเอง อ่ะ โอเคสมาชิกรายเดือนคืนนี้เจอกันสองทุ่มใครยังไม่สมัครสมัครได้เลยนะกดง่ายมากสมัครบนเพจหนึ่งร้อยหกสิบเก้าต่อเดือนก็ อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเจอครู สามสี่ วันต่อสัปดาห์นะคะ ไปแล้ว